ผลไม้ป่าหากินยาก มีใครเคยกินบ้างครับ ภาษากะเหรี่ยงเรียกมะขะสะ สุกแล้วเนื้อนุ่มหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือผลสดที่ปอกเปลือกแล้ว เอามาจิ้มกับแจ่วปลาร้าบอกเลยแซ่บมาก วันนี้ชวนหลานๆไปเก็บผลไม้กันนะครับ พอกลับมาถึงบ้านก็จะให้เขาช่วยกันล้าง ต้องบอกว่าผลไม้ที่เราจะเอามาทำเมนูวันนี้เป็นผลไม้หายากมากๆ เพราะว่าบางปีแทบจะไม่ออกผลเลยนะครับ แต่ปีนี้โชคดีที่ได้มา ก็เลยถ่ายวิดีโอมาฝากทุกคนครับ แต่วันนี้อย่างเดียวไม่พอนะครับ และที่ผมกับแม่กำลังช่วยเสียบไม้อยู่จะเป็นเชอรี่ดอย หน้าตาใกล้ๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องที่เราจะมาทำแจ่วปลาร้าก็พร้อมแล้ว ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยครับ ต้องบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ แต่บอกเลยแซ่บแน่นอน เพราะปลาร้าที่เราใช้วันนี้จะเป็นของเมกาเชฟ บอกเลยเมนูไหนที่ต้องใส่ปลาร้า ถ้าใช้ปลาร้าเมกาเชฟแซ่บนัวอร่อยชัวร์ เพราะปลาร้ามีความเข้มข้น หลังจากใส่ปลาร้าเสร็จเราก็จะเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บ และก็ทำกันบี้คนไปคนมาให้ละลายเข้ากันดีเลยนะครับ แจ่วปลาร้าสูตรนี้บอกเลยใครทำก็อร่อย เห็นแบบนี้ก็คืออยากกินแล้ว จบด้วยจะเพิ่มความหอมด้วยหอมแดงนะครับ จะใส่เยอะหรือว่าใส่น้อยใส่ตามความชอบได้เลย ได้มาแล้วนะครับสำหรับแจ่วปลาร้าของเราวันนี้แซ่บๆ มาที่ผลไม้ป่าของเราตอนนี้เราก็จะมาปอกเปลือกแบบนี้ ดูแล้วสีสันก็น่ากินเหมือนกันนะครับ เป็นผลไม้ที่รูปทรงอาจจะไม่ค่อยสวย แต่บอกเลยสำหรับใครที่เคยกินแล้วจะรู้ว่าเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่รสชาติดีมากๆ พอเสียบไม้เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆสามารถกินสดๆแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากกินแบบแซ่บๆก็ต้องมาจุ่มแบบนี้นะครับ รับรองว่าแซ่บถึงใจแน่นอน และถ้าอดใจไม่ไหวก็ราดลงไปแบบนี้เลยครับ ได้มาแล้วครับสำหรับเมนูของเราวันนี้หน้าตาใกล้ๆพอจะทำใครหิวได้บ้างครับ มีคนบอกว่าอยากกินโชว์กล้องก็ให้ชิมเป็นคนแรกไปเลย ถ้าถามว่าแซ่บขนาดไหนให้ดูที่หน้าตาน้องได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอแนววิถีชีวิตบ้านๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ